สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนเนาะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ข่อยสิพาพ่อแม่พี่น้องเก็บพริกเนาะจ้าพี่น้องจ้านี่จ้าพ่อแม่พี่น้องพริกมันอันมันอากาศมันหนาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะใบมันก็เป็นไปทั่วแล้วเนาะจ้าพี่น้องบ่ะข่อยก็เลยสิบ่ได้กินพริกแดงเนาะจ้าพี่น้องเนาะสิเก็บหมดละจ้าเก็บหมด <laughs> พูนจ้าเตรียมเก้าอี้ไว้สนั่งเก็บพริกเนาะจ้าพี่น้องจ้าอันนั้นพ่อใหญ่หวานถ่ายมันแดงก่อนว่าซั่นว่าถ่ายมันแดงจังได้เถ่าสนุกอากาศมันเย็นอากาศมันหนาวเก็บจังสี่ละจ้ะเก็บเขียวๆนี่ละแซ่เลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเก็บเม็ดเขียวๆแซ่แซ่แข็งไว้จ้ะพี่น้องจ้าเข้าตู้เย็นเข้าตู้เย็นแซ่แข็งถนอมไว้กินเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะเก็บหมดแล้วจ้ะนี่สิเก็บหมดแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่าอีกจักน้อยกับพากันอีกจักน้อยข่อยก็สิได้บินไปเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะก็ถ้าสิปล่อยทิ่มไว้แล้วให้พ่อใหญ่เก็บก็เพิ่นก็บ่ฮู้เนาะเพิ่นก็มีแต่สิปล่อยไว้ให้มันแดงว่าซั่นว่า <laughs> เพิ่นว่าสิปล่อยไว้ให้มันแดงแล้วก็จั่งเก็บว่าซั่นข่อยว่าเก็บเลยเฒ่าเก็บแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เนาะพี่น้องเนาะเก็บแล้วก็เอาใส่ช่องฟรีซไว้พี่น้องถนอมกินนะจ๊ะเนาะพี่น้องอยู่ต่างประเทศครับเอาใช้ชีวิตจั่งซี้แหละพี่น้องจ๋าอันเป็นพริกเป็นหยังนี่มันแพงอีหลีพี่น้องผู้ใดสิว่าบ่แพงเนาะสำหรับข่อยข่อยว่าแพงอยู่พี่น้องจ๋าอันซื้อซื้อถุงหนึ่งสองสามยูโรนี่ข่อยบ่พอกินเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะถุงหนึ่งนี่ประมาณหนึ่งหนึ่งหรือสองยูโรนี่แหละพี่น้องนับเม็ดได้ยามเฮาซื้ออยู่ร้านเนาะพี่น้องจ๋าอ่าบ่กี่อันถุงหนึ่งก็นับเม็ดได้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เก็บแล้วก็ใส่ช่องฟรีซเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะถนอมถนอมไว้กินเอ้าอันหน้าร้อนจั่งซี้ผีเสื้อหลายหลายพี่น้องมื้อนั้นข้อยไปถ่ายอยู่หลังบ้านเอามาตอมดอกไม้พุ่นเม็ดใหญ่ๆอวบๆงามดีพี่น้องจ๋าพี่น้องโอ้มาลือมาลือตะแกรงกันนกลือออกนะจ๊ะเนาะพี่น้องสิเก็บจะเก็บพริกเอาไปเศษถนอมพริกไว้กินนะจ๊ะพี่น้องจ้าอันอันที่ข่อยใส่ตะแกรงนี่ว่ามันหยังนี่พี่น้องนกมันมาเคลียร์มาเคลียร์ไตโค่นพริกข่อย นี่ก็สิเก็บแล้วพี่น้องมันหนาว มันบ่แดงก็ซ้ำกินเขียวๆกับเผ็ดคือกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ลือออก อันที่ใส่นี่ตอนใส่นั่นไปเที่ยวเนาะจ้ะเนาะมันไม่มีผู้อยู่ ก็จะลือออก นกมันมักมาเคลียร์ นกมันมาเคลียร์ เคลียร์ดินเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแม่มันนี่คือยุงปัน ยุงเหมือนยุงตีกันเลยเนาะพี่น้อง ยุงมันยุงตีกัน ตอนเห็ดก็เห็ดง่ายง่ายนะพี่น้อง ดึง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 กลางรถ <laughs> ตอนลือนี่เด้ มันยุงมันพันกัน พันไปกลางดังเนาะพี่น้องเนาะ ไปกลางดังตอนกลางกันว้ายมวนกุบจ้ะพี่ กลางใดกลางดี ตอนกลางเนาะพี่น้องเนาะ บัดตอนกู้จะเก็บปลาได้ป่ะนี่ ปลดยากเป็นตะไน ปานไปกลางม่องนะนี่พี่น้องดิ พี่น้องเห็นข่อยบ่บุ <laughs> พอเห็นก็ฟังเสียงเอาเนาะพี่น้องเนาะ ไม่เห็นก็ฟังเสียงเอาก็ได้เนาะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยอัน ฟังข่าวเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เห็นข่าว ขอแสดงความคลิปนี้ก็จักสิได้ออกเมื่อใดเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแต่ว่า ก็ขอแสดงความเสียใจกับ หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรเนาะจ้ะเนาะพ่อใหญ่พรศักดิ์ส่องแสงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเรา เสียชีวิตลงกระทันหันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พยอมลืมนาน้องเข้าเมืองฟ้ามาแล้วสามปี <laughs> มาแกน <laughs> มาแกน <laughs> เพื่อนบ้าน พยอมลืมนาน้องเข้าเมืองฟ้ามาแล้วสามปี จดหมายพยอมที่มี บอกกับพี่ว่ายังศึกษา กำลังเรียนหมอให้พี่รอรับน้องคืนนา จะจบการศึกษา ปลายสิงหาแน่ๆมีคนไปเจอเขาบอกว่าเธอสะสวยเป็นกอง เรือนผมเปลี่ยนเป็นสีทอง จริงหรือน้องแปลกในใจแท้มันน้องพี่น้องเนาะ พี่คอยกะโอนกะเอียงพี่น้องมันหนักหน่วย <laughs> เออเอียงซ้ายเอียงขวามันนัวมันเนียไปหมดแล้วพี่ โอ้ย ได้ อันพริกหลายผู้จะค้ำสิเก็บพี่น้อง แต่เลือกอันที่มัน สีแก่ๆจักหน่อยก่อน เก็บเอาเป็นรุ่นเป็นรุ่นเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีกลับบ้านกะเก็บรุ่นนี้รุ่นนี้ มานั่งกินไปเก็บรุ่นน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เก็บรุ่นแก่ไว้ก่อน รุ่นอ่อนๆก็แยกไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ รุ่นแรกก็คือที่มัน ขึ้นมากิ่งแรกช่อแรกที่มันแก่ มือรุ่นจังสิเก็บเป็นรุ่นน้อย แยกถุงแยก รุ่นไว้เนาะพี่น้อง โอ้ย พริกข่อยดก ข่อยเกิดมาจนอายุสี่สิบเก้าปีข่อยบ่เคย <laughs> เฮ้ย พี่น้องจ้าข่อยบ่เคยได้ปลูกพริก ดกจังสิจักเที่ย <laughs> อยู่เมืองไทยตอนอยู่เมืองอันอยู่เมืองไทยข่อยปลูกข่อยก็ปลูกอยู่น้ำสวนข่อยแล้วพี่น้องข่อยปลูกอยู่แต่บ่เคยได้กินหน่วย เป็นแกงแดงอยู่ <laughs> มาอยู่เมืองนอกเฮ็ดเป็นหมดทุกอย่างพี่น้องจ้า เว้าซะซื่อๆอายุอยู่บ้านก็ไปเก็บเห็ดเก็บหยังก็บ่เคย อัน ร้อยวันพันเดือนก็บ่เคยไปหาเก็บเห็ดจักเที่ยพี่น้อง <laughs> มีแต่น้องสาวมีแต่ลูกชายลูกไผ่ เก็บมาให้กินยามไปอยู่บ้าน เขาเก็บมาแล้วเขาแกงพร้อม <laughs> เขายกแต่ถ้วยแกงมาให้กินโลด สมัยปานหมา มันมาอยู่เมืองนอก ป่าหกป่าหยังเพิ่งใดก็บุกไปเก็บผู้เดียวก็กล้าย่าง <laughs> บ่ย้านอีหยังอยู่บ้านเจ้าของเลยย้านนั่นย้านนี่ขี้กือก็ย้าน <laughs> ชีวิตหยองนะจ๊ะเนาะ ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารเมื่อเห็นสาวยองนั่งซึม อย่าแต่เว้าเรียงลอยวันพันเดือนข่อยก็บ่เคยได้ไป หาเก็บเห็ดอยู่บ้านจักเที่ย เว้าซะซื่อๆ จนเอื้อยอยู่บ้านแล้วอั่นโทรมายามใดบ่แม่นพี่สาวดอกอันควรเพื่อนเนาะเพื่อนแต่ว่าเราเป็นเพื่อนรุ่นเอื้อย เราว่าอั่น หยองเอ้ยมึงอยู่ไทยกูบ่เห็นมึงไปเข้าป่าเห็ดจักเที่ยแล้วมึงอยู่เมืองนอกกูเห็นมึงไปเข้าแต่ป่าเห็ดว่าซั่น <laughs> ก็ยังว่าก็ยังว่า อยู่เรือนก็มักปลูกผักปลูกหญ้าอยู่จ้ะพี่น้องจ้าปลูกจนว่าสิติดฮอดกำแพงเรือนพู้นล่ะ จนอันปลูกบ่แม่นติดกำแพงปลูกจนว่าสิติดผาฝาผนังเรือนพู้นล่ะพี่น้อง โอ้ยที่รัก เอาหมวกอีงอบไม่ข่อยใส่ในข่อยฮ้อนหัว ต้นนี้แดงหลายอยู่พี่น้อง อันเว้าเรื่องเก็บพ่อใหญ่แล้วบ่ให้เก็บเดินพี่น้องจ๋าพ่อใหญ่แล้วว่ามันเขียวพ่อใหญ่แล้วว่าเอาไว้ให้แดงไว้แดงจักได้จังน้อยหิมะก็ตกแล้ว อากาศหนาวปานนี้ มันก็แก่ไปตามสภาพของมันหรอกพี่น้องมันก็สิทนได้อยู่ดอกเนาะพริกเนาะแต่ว่าความหมายว่า อันถ้าข่อยปล่อยไว้เราให้เราเก็บ เราก็บ่ฮู้จักสิจัดการเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเราก็สิปนกันพริก รุ่นแรกรุ่นก่อน เม็ดแก่เม็ดอ่อนเราสิปนกันเนาะจ้ะเนาะก็เลยสิเก็บแยกแยกรุ่น เก็บแยกแยกว่าอัน รุ่นแก่รุ่นอ่อนรุ่น โอ้ยนั่งไปนั่งมาก็ฮ้อนอยู่เลยพี่น้อง ฮ้อนคอ อันมาอยู่เมืองนอกบ่เคยได้ข่าวเมื่อบ้านที่เขาเพียดอกพี่น้องจ้า อันมาอยู่อันมามามาเมืองนอกแทนที่สิกลับบ้านสิขาวปุลุยปุลุยคือบ้านคือเมืองเขา บ่ได้ขาวนำเขาจักเทื่อ กลับยังใดก็ยิ้มออกเห็นแต่แขว <laughs> พัดว่าสมัยตะกี้ อยู่สวิตก็ถึงเวลาย่างเขาก็ย่างย่างย่างจนแหลกจนดำ พัดว่ามามีผู้บ่าวอยู่เยอรมันก็ ปั่นจักรยานจนแหลกจนดำ หาหม่องขาวบ่มีเนาะ ยิ้มออกเห็นแต่แขวพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้ขาวงามนำบ้านนำเมืองเขาจักเทื่อ กลับบ้านยามใดแหลกก็ตายอยู่ ยองนะยอง อันส่งไปเที่ยวพี่น้องบ่อยากบ่อยากสิพาก เบื้องหน้าเจ้าของเรา ใครอยู่มันบ่ขึ้นฟ้า <laughs> บ่มีตีนกาตีนนกมาขึ้น <laughs> มันเทิงหน้าผากเทิงกันฮีดขอบตาใครอยู่ ฝรั่งถามมัน พ่อยมัก ฉันถามอีหลีวิไลอายุเท่าใดว่าซั่นพ่อยมักบอกสี่สิบเก้าฝรั่งหาว่าข่อยตัว <laughs> หาว่าข่อยโกงอายุ โกงอายุจังใดว่าซั่นดอกเจ้าเบิ่งอันพ่อยมักว่าเจ้าเบิ่งพาสปอร์ตพุ่นน่ะ อันพนักงานเขาว่าอัน ฉันบ่แม่นฉันบ่ได้เมียเด็กน้อยเด้ว่าซั่นฉันบ่ได้ผู้สาวเด็กน้อยเด้ฉันได้ผู้สาวเฒ่าว่าซั่นพ่อยมักว่า <laughs> เจ้าบ่เฒ่าก็แล้วไปพ่อยมัก อื้อจักกะจมหยังให้พี่น้องฟังเนาะพี่น้องจ้า นั่งจมอยู่ผู้เดียว อุ้ย แค่ข่อยเลือกเลือกเก็บเอาเด้นี่พี่น้องเจ้าว่าข่อยเก็บหมดนี่ อีเต็มตู้เย็นพอดี แต่ว่า ย้อนว่า จริงสิกับเจ้าพี่น้องพวกนี้เราไปซื้อตู้เย็นมาไว้แช่ผักเนาะจ้ะเนาะข่อยหอบผักมาแต่อัน ข่อยหอบผักมาแต่บ้านเฮาพวกใบมะกรูดพวกตะไคร้พวก กระชาย ตะกี้แช่อยู่ในครัวเนาะจ้ะเนาะพี่น้องแช่ในช่องฟิตอยู่ในครัวมันก็เต็มเนาะจ้ะเนาะ พ่อใหญ่เลยได้ไปซื้อตู้เย็นไปไว้ข้างล่างห้องใต้ดิน เพื่อที่สิไว้แช่ผัก ยามหอบมาแต่เมืองไทย จัง กระชงกระชายตะคงตะไคร้ก็หอบมาเหมือนแล้วพี่น้อง ไม่ต้องถามว่าเสื้อผ้านะข้างในมีบ่บ่บ่มี เสื้อผ้าชุดเดียวติดโตทั้งไปทั้งกลับ <laughs> ชุดที่ใส่นี่แหละ ชุดเดียวอีหลีอีหลอ บ่เคยได้ขนเสื้อผ้ามาจักเที่ย มาปีแรกก็บ่มาเที่ยแรกมาเหยียบเยอรมันเที่ยแรกก็บ่ขนมาเลยพี่น้อง <laughs> จักสิขนมาหยังแล้วเนาะ <laughs> หาเสือเอาทางหน้า <laughs> จ่มให้พี่น้องฟังโดนเราพริกก็เต็มกระปุกแล้วพี่น้องจ้า แล้วกระปุกใหม่มาใส่ อันเพิ่นบ่เอากระจาดใหญ่มาใส่เพิ่นเอากระปุกมาใส่เด้อพี่น้องต้นไม้ก็ห่อก็เหี่ยวพี่น้องจ้าต้นไม้ก็เหี่ยว พ่อใหญ่ก็จะแม่นพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็คือพ่อใหญ่เนาะพี่น้องจ้า ขานเว้าขานนั่นนำพ่อใหญ่เบิ่งนี่ ฮะนี่เราเขาเอิ้นพ่อไส้เนาะพี่น้องเนาะหาความงามหา เฮ็ดก็บ่เป็นข่อยก็บ่อยากเว้า ข่อยก็บ่อยากเว้าพี่น้องจ้าเว้าหลายเราก็ เราก็บ่ฟัง ยามเว้าเราก็เถียง ก็เถียงข่อยดีๆเด้อพี่น้อง เถียงได้เถียงดีเถียงเป็นตาหน่าย เถียงกระดอกกระเดียเถียงอีหลีอีหลอ เนาะพี่น้องจ้า ข่อยก็ มื้อนี้เก็บพริกพี่น้องจ้าเก็บพริกเก็บไผ่เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เมียนของเนาะจ้ะเนาะเมียน เก็บสวนเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าเพราะว่า อุ้ยอากาศมันเย็นเนาะพี่น้องเนาะ อากาศเย็นพริกข่อยบ่ได้ พริกข่อยบ่ได้แดงดอกพี่น้องจ้าข่อยเก็บไปแล้ววันหนึ่งประมาณโลกว่าๆนี่แหละ ข่อยเก็บไปไว้แล้วก็เอาลงไปไว้ แช่ช่องฟรีซไปไว้อยู่แต่ล่างพี่น้องจ้า เพราะว่า มันหนาวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หน้าหนาวแล้วพริกมันก็ พริกมันบ่แดงแล้ว พริกมันเขียว เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โอเค เอาจ้ะพี่น้องเมียนของเมียนหยังแล้วบัดนี้